8 บ้านหลอนชวนขนลุกในโลกวิดีโอเกมที่คอเกมสยองขวัญไม่ควรพลาด 1. ฮิมิโรแมนชั่น Fatal Frame สำหรับ Fatal Frame เกมสยองขวัญที่มีผีมีกล้อง และพิธีกรรมแปลกๆ เชื่อมโยงด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว สิ่งที่มายกระดับความหลอนให้มันคือพื้นที่แห่งนี้ ฮิมูโรแมนชั่นที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าครอบงำ และยังมีประวัติศาสตร์กับอดีตอันดำมืด ที่หากเราสืบค้นให้ดีก็จะรู้ว่าการมีอยู่ของเหล่าวิญญาณในที่นี้นั้น ถูกทำมาได้สมเหตุสมผลมาก และหลายคนชื่นชมว่าประวัติของฮิมูโรแมนชั่นแห่งนี้มันลึกน่าค้นหา และทำให้ตัวเกมสนุกขึ้นอย่างมาก แม้ไม่ได้ทำให้ภาพรวมของเกมดูดีขึ้น แต่สำหรับแฟนเกม Fatal Frame แล้ว ฮิมูโรแมนชั่นยังเป็นสถานที่ที่คนรักเกมสยองขวัญหลายคนต้องชื่นชอบ 2. โอชโทโปเกมอนไดมอนด์ เพิร์ล แพลทินัม ใช่แล้วคุณอ่านไม่ผิด เกมอย่างโปเกมอนเองก็มีพื้นที่ที่เรียกได้ว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกัน โดยมันคือโอเชนโทที่อยู่ในภาคไดมอนด์ เพิร์ล แพลทินัม ด้วยความที่โปเกมอนทุกภาคเองก็มีโปเกมอนประเภทผีอยู่แล้ว และแน่นอนว่าถ้าหากจะไปจับมันล่ะก็ คงไม่ใช่ที่อย่างทุ่งหญ้าป่าเขาเป็นแน่แท้โอเชนโทแห่งนี้ไม่ได้มีแค่โปเกมอนผีเท่านั้น แต่ยังมีผีจริง ๆ อยู่ด้วย เราจะเห็นชายชราคนหนึ่ง และหญิงสาวอีกคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เดินเตร็ดเตร่อยู่ในห้องโถงของที่นี่ และพร้อมที่จะทำให้คุณขณะลุกนิดหน่อย ด้วยเพลงประกอบที่บิ้วบรรยากาศออกมาในตอนนั้น เรื่องผีอาจไม่ใช่เรื่องแปลกในเกมโปเกมอนแต่ภาคที่แฟนๆ รู้สึกขนลุกจริงจังก็คงจะเป็นภาคนี้นี่แหละ 3. CHILDS House Five Nights at Freddy 4. อาจเป็นภาคที่หลายคนคิดว่าน่ากลัวที่สุดสำหรับภาคที่ 4 ของซีรีส์ Five Nights at Freddy โดยเฉพาะในส่วนของบ้านเด็กที่คุณจะต้องเอาตัวรอดจากการถูกฆ่า โดยมันบังคับให้คุณต้องเร่งเสียงให้ดังเพื่อฟังเสียงให้รู้ตำแหน่งของสัตว์ประหลาด ธรรมดาก็น่ากลัวจะตายอยู่แล้ว ยิ่งต้องบังคับเร่งเสียงนี่ยิ่งทำให้ใครหลายคนถึงกับไม่กล้าไปต่อ คุณจะใช้เวลาทั้งหมดส่วนมากในห้องของคุณ ที่อาจจะโดนโจมตีได้จากทุกที่หรือทุกทิศทาง ไม่เว้นแม้แต่ตู้เสื้อผ้าข้างหน้าคุณ เชื่อเถอะว่าไม่มีอะไรเลวร้ายเท่ากับการที่คุณถูกขังไว้ในห้องและนอกห้องมีอะไรบางอย่างรอเล่นงานคุณอยู่อีกต่างหาก 4. Big BOOS Haunt Super Mario 64 ไม่ใช่แค่โปเกมอน แต่เกมอย่างมาริโอก็เคยมีฉากสุดหลอนที่หากใครเคยเล่นในวัยเด็ก จะรู้ว่าตอนนั้นมันน่ากลัวจริงๆ ในบ้าน Big BOOS แห่งนี้แทบจะคล้ายกับบ้านผีสิงของจริง ทั้งพลังงานปริศนาเก้าอี้ หนังสือลอยได้ หรือแม้แต่เหล่าภูตผีที่ปลอมตัวมาเป็นไอเทมต่างๆ บรรยากาศและฉากที่หลอนเสียจนไม่คิดว่าเราเล่นมาริโออยู่ ยังไม่รวมถึงไฮไลท์สุดเด็ดอย่างเปียโนกินคนที่ตั้งอยู่ที่ห้องโถง เล่นตอนนี้อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ใครเคยสัมผัสเกมนี้ในวัยเด็ก บอกได้แค่ว่าขนลุก 5. Baker Main House Resident Evil 7 Resident Evil 7 คือการกลับมาสู่ความเป็นเกมสยองขวัญอีกครั้ง แม้จะเป็นแค่ครึ่งแรก แต่ก็เป็นครึ่งแรกที่สะสมแก่ใจแฟนๆ ที่อยากเห็นเกมชุดนี้กลับสู่ความสยองเป็นอย่างมาก และพื้นที่นั้นคือช่วงแรกของเกม หรือก็คือบ้านหลักของตระกูลเบเกอร์นั่นเอง ด้วยการออกแบบให้มันดูเป็นบ้านเก่าทั่วไปสไตล์อเมริกันชนบท แถมคุณยังถูกไล่ตามด้วยแจ็คเบเกอร์คุณแทบไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าเลี้ยวมุมไหนในบ้านแห่งนี้แล้ว จะเจอเขาถืออาวุธรอสับคุณอยู่ แม้ว่าบ้านแมลงของแมกกริตหรือบ้านสุดคลั่งของลูคัส อาจจะเหนือล้ำกว่า แต่ในเรื่องความธรรมดาแต่น่าสะพรึง ในภาค 7 นี้ Main House นี่แหละคือที่สุดแล้ว 6. Comstock House BioShock Infinite ในขณะที่ BioShock 2 ภาคแรก จะเรียกได้ว่าเป็นเกมสยองขวัญก็ว่าได้แต่ BioShock Infinite นั้น จัดเต็มในด้านความเป็นแอคชั่นอย่างสูงผู้เล่นจะใช้เวลาในการวิ่งไปรอบๆมหานครลอยฟ้า และใช้พลังพิเศษต่อสู้กับเหล่าศัตรู แต่เมื่อคุณเข้าไปใน Comstock House แล้ว นี่อาจจะเป็นภาพสยองขวัญที่น่าจดจำไม่แพ้กันเลยทีเดียว ในที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนที่สวมหน้ากากของอดีต ประธานาธิบดีและชายสวมบุกเหล็ก ถ้าคุณอยู่เงียบๆ ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณดึงคันโยกหมุนตัวเมื่อไหร่ศัตรูทุกตัวจะรู้ตำแหน่งของคุณ และในบ้าน Comstock House นี้ ไม่ได้มีอลิซาเบธมาติดตามคุณด้วย เลยทำให้มันน่ากลัวขึ้นมาทันที และเราจะเริ่มคิดถึงอลิซาเบธในช่วงนี้อย่างแท้จริง 7. The Clock Tower Clock Tower เกมสยองขวัญสุดคลาสสิกในอดีต โดยในเกมนี้คุณจะได้สำรวจพื้นที่ที่เป็นหอนาฬิกา และมีศัตรูที่น่าจดจำอย่างซิเซอร์แมนคอยไล่ล่าเราอยู่ด้วย หอนาฬิกาพื้นที่ปิดและเกมการเล่นนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกมสยองขวัญสมัยใหม่มากมาย และด้วยความที่คุณไม่สามารถต่อสู้ได้อยู่แล้วการวิ่งหนี และหลบซ่อนในพื้นที่ตัวอาคารหอนาฬิกาจึงเป็นประสบการณ์สุดสยองในวัยเด็กหรือยุคเก่าที่หลายคนต้องเคยเจอกันมาแล้ว และทำให้มันกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าจดจำสำหรับแฟนเกมสยองขวัญอย่างแน่นอน 8. ทางเดินไร้สิ้นสุด PT ไม่น่าเชื่อว่าแม้จะเป็นเพียงแค่เดโมสั้นๆ แต่มันก็สร้างความสยองขวัญชนิดที่ไม่มีใครลืมลงได้เลยสำหรับ PT เกมที่น่าเสียดายที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆ แม้จะเป็นเพียงแค่โถงทางเดินสั้นๆ แต่มันน่ากลัวมากกว่าเกมผีเต็มๆ หลายเกมซะอีก ในขณะที่คุณกำลังเดินผ่านโถงทางเดินและตามชื่อของมันเลยคือไม่มีจุดสิ้นสุด มันจะไม่สิ้นสุดจนกว่าคุณจะคลี่คลายปริศนาลงได้ และเมื่อคุณวงเวียนอยู่กับที่นานๆ เข้าสิ่งต่างๆ จะเริ่มเปลี่ยนไป คุณจะถูกสะกดรอยโดยพลังงานลึกลับและวิญญาณที่ชื่อลิซ่า เสียงเด็กทารกที่ร้องไห้จะค่อยๆ ดังขึ้น ก่อนที่มันจะปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้า และสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับคนเล่นทุกวันนี้การที่เกมนี้ถูกยกเลิก ถือเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในวงการเกม